โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผมราชาคนกากทีเคกันอีกแล้วนะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรหัสของผมนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็แปลว่าไม่ได้อัปเดตให้ดูนานมากๆแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่โปรไฟล์กันเลยนะครับผมก็ นี่ครับผมก็จะเป็นโปรไฟล์ของผมนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นชื่อประมาณนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมซีซีก็ <laughs> อยู่แรงแดงนะแต่ว่าไม่มีดาวนะเพราะว่าผมทำตกแล้วเออ ช่างมันช่างมันนะครับประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากเออไม่ค่อยต้องไปดูโปรไฟล์หรอกโปรไฟล์มันไก่ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครก่อนเลยนะครับตัวละครก็มีตัวอะไรบ้างมาดูนะครับ อ่ะฮะตัวละครก็ประมาณนี้ครับ มีมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
Let's get Sharp close.
แปดตัวนะครับ
Let's get this party started.
ประมาณแปดตัวนะครับที่ผมไม่มีเออ ประมาณนั้นนะแต่ผมก็ไม่คิดว่าจะซื้อด้วยนะ <laughs> ไม่ไม่คิดจะมีแล้วก็ไม่คิดจะซื้อด้วย ประมาณนั้นครับ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูคู่หูเลยดีกว่าเพราะลืมไปว่ามันอยู่ตรงนี้นะ อ่ะคู่หูผมไม่มีเยอะเลยเพราะผมไม่ได้สายคู่หูไง สัตว์เลี้ยงอ่ะเออผมไม่ผมไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงนะรหัสเนี้ยมันไม่ใช่รหัสผมโดย โดยต้นไงมันเป็นรหัสของน้องผมแล้วมันให้ผมมาไงผมก็เลย เอารหัสหลักขายไปแล้วผมก็มาปั้นต่อก็ประมาณนั้นแหละก็เลยไม่ค่อยมีของนะรหัสเนี้ยรหัสหลักที่ผมทำคลิปประจำเลย ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราพาไปดู ส่วนของ เออก็ผิด เดี๋ยวไปดูส่วนของ เสื้อผ้าชุดกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับหัวก็มีประมาณ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดสกินนะหัว ประมาณนี้ครับ อ่ะฮะประมาณนี้หัวประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นหน้ากากประมาณนี้ หน้ากากมียี่สิบห้าเองอะ แล้วก็ลายเพนหน้ามีแค่แปดนะเสื้อมีอยู่แปดสิบพอดีเลย ก็เสื้อก็มีแต่เสื้อประมาณนี้นะเสื้อค่อนข้างเยอะเลยไอดีคนอื่นอาจจะแบบดึงแรอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่เน้นแรนะ ผมเน้นแต่ว่าเล่นเล่นไปเถอะเออนั่นแหละแล้วค่อยไปเน้นซื้อรหัสใหม่อีกรอบนึง กางเกงมีห้าสิบสี่นะน้อยมากๆนะครับผม มานี้ครับผมกางเกงที่ใส่หลักๆอยู่ก็มีกางเกงช้างกับ กางเกงบาวันนะสองอย่างเลยผมใส่หลักๆที่เหลือก็ไม่ไม่ค่อยได้ใส่เลยเรียกว่าไม่ได้ใส่เลยก็ว่าได้ ไอ้กางเกงพวกนี้เดี๋ยวว่าวางวางทิ้งเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้ารองเท้ามีทั้งหมดสี่สิบเอ็ด skin นะก็สี่สิบเจ็ด skin นะครับก็ที่ใส่ใส่ประจำเลยไม่เรียกว่าประจำใส่ตลอดก็คือตีนเปล่าแค่นั้นแหละ ชุดชุดที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดก็มีประมาณนี้นะครับชุดเซ็ตไม่มีชุดเซ็ตรหัสนี้ไม่มีเลย ต่อไปนะครับไปไวๆเลยนะครับเพราะว่าของมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะอ่าโอเค ก็จะมีเป็นท่าทางก็จะมีประมาณนี้นะท่าทางก็ ประมาณนี้นะสำหรับท่าทางนะครับ ก็ไม่เยอะ ไปกันไวๆเลยนะครับก็จะเป็นท่าเปิดตัวมีหนึ่ง skin แล้วก็ท่าแปลงร่างไม่มีนะครับ เราก็จะไปเร็วกันที่กระเป๋านะครับกระเป๋าก็จะมีประมาณ ฮะกระเป๋าโคตรน้อย กระเป๋ามีแค่ยี่สิบ skin เองนะครับผมก็ตามนั้นนะกระเป๋ามีแค่ยี่สิบ skin นะครับ ไปกันไวๆนะครับอันนี้ก็มีสิบแปด skin นะครับสำหรับกล่องศพอันนี้มีสิบ skin พอดีเลยล่ม อันนี้อันนี้มีหนึ่ง skin อันนี้มี สิบหก skin นะ รถก็มีอยู่แค่นี้แหละ มีสี่อันนี้มีอยู่หก อันนี้มีอยู่สองอันนี้มีอยู่ อันนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนโมเบลเมลบอร์ดก็โอ้โห เมลบอร์ดก็ถือว่าน้อยนะบางคนมีร้อยเลยนะผมมีแค่นี้ เจ็ดสิบกว่าอันแปดสิบกว่าอันนะครับก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนตัวผู้หญิงด้วยนะเดี๋ยววันนึงเดี๋ยวดูทุกอย่างเสร็จ ก็ดูเป็นแผ่นเพลงก็ ปล่อยมาเถอะก็ไม่ได้เคยเปิดสักทีนะแผ่นเพลงก็ปล่อยมัน อื่นๆก็นี่เลยนะครับประมาณนี้ของอื่นๆก็ไม่มีอะไรมาก นะครับผมเน้นเล่นนะครับรหัสนี้เน้นปั้นไว้เล่นนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนตัวผู้หญิงกันดีกว่านะครับ ตัวผู้หญิงขออนุญาตใช้เป็นเอ่อตัวนี้แล้วกันนะ
We all deserve the truth.
โอเคนะครับสำหรับตัวผู้หญิงก็มีของประมาณนี้เลยนะของน่าจะน้อยกว่าผู้ชายมั้งนะหรือก็เท่าๆกันนั่นแหละเออประมาณนั้น อ่าเราจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผู้หญิง ว้าวสุดยอดไปเลยไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับเสื้อผ้าก็ประมาณนี้นะครับ กางเกงที่ใส่ประจำก็น่าจะเป็นกางเกงไลท์ๆนะครับผมก็ไม่ได้แลแล้วเดี๋ยวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ รองเท้า อืมน้อยมากๆเลยอะ ชุดเซ็ตก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดเดี๋ยว
Connection established.
เราไปดูอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับไป ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะไป ดูในส่วนของ ของ ปืนอัพเวลนะครับ โอ้โหปืนอัพเวลไม่มี หลอกหยอกหยอกอันนี้มีปืนอัพเวลเวลหกแล้วนะดูจะเวลเจ็ดแล้วอีกหน่อยนึง อีกไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับก็จะเวลเจ็ดกันแล้วนะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธรวมเลยดีกว่า มา เอ็ม โฟร์ มีหนึ่ง skin นะครับผมก็ skin ไม่ดีด้วย เอ เค มีสาม skin นี่ครับ อันนี้ไม่มี skin อันนี้มีหนึ่ง skin เป็นสกา อันนี้มีสอง skin นะครับ อันนี้ skin นี้ไม่ไม่ไม่เอามาเพื่อนะครับ ฟาร์มัสน่าจะแบบว่าหก skin นะครับ แล้วก็ เอ็ม แปด ก็มีประมาณสอง skin นะครับ อันนี้ก็มีหนึ่ง skin นะครับ skin เช่าหนึ่ง skin อันนี้หนึ่ง skin ไม่บวก stack หายเลย อันนี้ก็สอง skin นะครับ พาราฟอร์ไม่มี skin นะครับปืนนี้มีหนึ่ง skin นะครับ แล้วก็ปืนนี้ก็มีหนึ่ง skin เหมือนกัน ไปกันไวๆนะครับ อันนี้ก็มีหนึ่ง skin นะ skin เช่านะครับ Woodpecker ก็มีสอง skin นะครับ skin ที่บวก stack กับไม่บวก stack นะครับ เพราะใช้ skin บวก stack ไป อันนี้ก็ เอ้ยไม่ใช่ เอ อันนี้ก็เป็น เอ ซี แปดสิบ ก็มีหนึ่ง skin นะครับ ก็ใส่ไปอันนี้ไปนะครับ อันนี้ก็เป็น skin เช่านะครับ ผมก็กำลังแจกฟรีก็เรามารับได้นะครับ ก็มีหนึ่ง skin นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็ม หกสิบ ก็มีสอง skin นะ ไม่ใช่ป่าวะ เออ เอ็ม หกสิบ ก็มีสอง skin นะครับ ผมใส่ skin นี้อยู่ skin หาอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆก็ยิงโคตรรัวนะ เอ็ม หกสิบ โคตรติดใจนะครับ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูด้วย เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปเล่น ผมจบวันนี้ผมว่าจะไปซ้อมไอ้นั่นอยู่นะ ยู เอ็ม พี มีอยู่ ยู เอ็ม พี มีอยู่ห้า skin นะครับ ผมก็ไป เอ็ม พี ไฟว์ เลยนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ มีอยู่ห้า skin เท่ากันนะครับผม แล้วก็จะไป เอส วี ดี เอ้ย วี เอส เอส นะครับ ผมก็มีหนึ่ง skin นะครับ ผม skin แรปเปอร์นะครับ เอ พี สี่สิบ มีสาม skin เช่าหนึ่ง skin นะครับ ผมไปไวๆเลยนะครับ พี เก้าสิบ มีสอง skin นะครับ ผมเราเป็น skin อันนี้กับ skin นี้นะครับ ผมก็ไปไวๆเลย อันนี้ไม่มี skin นะครับ ปืนชาร์จนะครับ อันนี้ก็เป็น skin ที่ดีที่สุดแล้วมีอยู่สาม skin นะครับ ผม อันนี้ก็มีหนึ่ง skin นะครับ ผม skin นะครับ อันนี้ก็มีสาม skin นะครับ skin เช่าหนึ่งนะครับ ไปไวๆอันนี้ไม่มี skin นะครับ ผมก็โอ้โหซองยาว ซองยาวนะครับ ถ้ามี skin อย่างนี้ผมแนะนำนะ คุณไม่ต้องใส่ skin หรอก เพราะว่าซองยาว ลบอัต ลบอัตราในการยิง โอ้โห มันจะยิงยังไงอ่ะ ยิงปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง โอ้โห ก็จะตาย มันไม่ลั่นนะครับ มันต้องบวกอัตราในการยิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไฮไลท์เลย ก็จะเป็นซองม่วงนะครับ ซองม่วงนี่คือแบบว่าของจริงมากครับ ได้ข่าวมาว่า เออ ซีซั่นหน้านี่คือซองจะโดน nerf นะครับ ให้ซองจะโดน nerf แบบลบระยะ แต่ว่าจะบวก บวกอัตราในการลั่นนะครับ คือแบบว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ลบระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แบบว่าผมคิดดูแล้วก็น่าจะแบบว่าต้องเป็นปืนชาร์จของแท้ครับ อันนี้ก็มีอยู่เอ่อสาม skin นะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่สอง skin นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ที่ดีที่สุด แต่ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกสองชาร์จแม่ง เล่นไม่เป็นนะ เออ snipe ก็เป็น snipe ผีเสื้อนะครับ ก็ใช้อยู่ skin เดียวที่เหลือก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน คาเก้าแปดไม่มี skin นะครับ Barrett ก็มีอยู่สาม skin skin เช่าหนึ่งโอเค ข้ามไปข้ามไป อันนี้ไม่มี skin อ่ะฮะ แล้วก็ skin นินจาก็ปล่อยมัน ช่างมันช่างมัน อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ มีประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับผม สำหรับ skin ปืนพกทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็จะเป็นกระทะ นี่ อ่า กระทะนี้ครับ ก็แบบว่าโคตรเวนมากเลยนะ กิจกรรมนั้นนะครับ ที่ได้กระทะมาเนี่ย กระทะอยู่เท่าไหร่ห้า skin นะครับผมก็ แล้วก็เป็นมีดก็มีอยู่สี่ skin นะครับ ก็มี อันนี้มีกระเอ ไอไม้เบสมีอยู่ มีอยู่เจ็ด skin นะครับผมคาตานะมีอยู่ห้า skin นะครับ เคียวมีอยู่สามนะครับ แล้วก็อาวุธมีดปลามีอยู่แค่หนึ่งนะครับผมก็แล้วก็หมัดมีหนึ่งนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นหมัดเราเห็นอาคาที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เนาะ ที่แบบว่าทำคลิปให้ดูนะครับ ก็สวยใช้ได้เลยนะสำหรับหมัดโลหิตอาฆาตอันนี้นะครับ หรือว่าหมัดแมงแปะแมงป่องนะครับ <laughs> ขออภัย สำหรับหมาสำเอ้ยสำหรับกระทะก็มีประมาณนี้ครับส่วนคาตานะก็ กดเพื่อ เอ้ย ผมอยากรู้ว่าใครได้ไอ้ไอ้คาตาไอ้คาตานะนี้มาจากกิจกรรมสายฟรีหรือว่าแบบว่าเติมเติมครบรับมั่ง <laughs> คอมเมนต์บอกผมหน่อยดิ <laughs> ส่วนผมมาเหรอ สายฟรีครับผม กิจกรรมสายฟรีนะ ตัวนี้คาตานะนี่ก็ฟรี แต่นี่น่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะฟรีนะ โอ้โห หล่อที่จ้า อันนี้ก็ไม่ฟรีนะ คาตานะหัวกะโหลก อ่ะ ช่างมัน ช่างมัน โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อย่าโปรโมทแคนไปด้วยในตัวดีกว่านะครับว่า ฮะ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม โอเค เราไปโปรโมทแคนนะครับ แคนรับคนเข้าแคนนะครับ ตอนนี้ขาดคนอีกยี่สิบคนเลยนะ เข้ามาได้เยอะๆเลย เดี๋ยวโปรโมทแคนนะครับ ผมก็จะเป็น ไม่มีสักอะไรเลยนะครับ ก็เป็นลูกแคนธรรมดานะครับ แต่ว่าคือ อ่ะ เฮ้ย คือว่า ไอ ดี เนี้ยนะครับ เป็น ไอ ดี ของแคนผม แต่ว่าเขาโดนแฮ็กไปนะครับ ก็คือแบบว่าเอากลับมาไม่ได้นะครับ เนี่ยมันออนไปสองชั่วโมงที่แล้วแสดงว่ามันยังเข้ามันยังเข้ามาอยู่นะ ไอ ดี เนี่ย มาต่อไปเรามาดูทีละคนเลยนะในแคนเราจะไล่ตั้งแต่เพื่อนผมเลยนะคนนี้โทมัสเพื่อนผมเองนะครับใครสนใจก็เข้าแคนนี้อยากเข้าแคนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา ยู ไอ ดี มาคัดลอกแล้วผมจะเชิญเข้ามานะครับนี่ครับผมก็จะเป็นเพื่อนผมเองนะครับต่อไปก็จะเป็น ไอ ดี ของหัวหน้าแคน ไอ ดี ไอ ดี ใหม่นะครับไม่ใช่ ไอ ดี หลักของเขานะครับขนาดไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับมีหน้ากากไฟด้วยโคตรตึงนะครับมาดูเออนี่ครับแรงแดงสี่ดาวนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็น ไอ ดี รองของเขาก็แรงก็ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูผมกันต่อนะผมก็ไม่ต้องดูอะไรมากนะโปรไฟล์ก็ที่เราส่องไปเมื่อกี้นี้นะครับไอ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ของหัวหน้าแคนที่ว่าโดนแฮ็กไปแล้วก็บัญชีติดดำด้วยนะประเด็นนะคือบัญชีเขาติดดำด้วยไงบัญชีประเด็นนะจากจากตอนแรกอยู่แรงแดงเห็นไหมฤดูกาลที่สิบแปดมาดูนี่ครับฤดูกาลที่สิบแปดอ่าขึ้นแดงแล้วเป็นไงครับติดดำแล้วก็ตกเหลือบอล <laughs> โคตรสุดยอดเลยจริงอ่ะฮะอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญนะครับแล้วเราก็จะมาดูเป็น ไอ ดี เป็นรองแคนของเรานะครับรองแคนก็คือแบบว่าตอนนี้ใช้งานได้อยู่คนเดียวก็จะเป็นรองแคนนะครับคือน่าจะตึงสุดในแคนแล้วด้วยเอาจริงเออก็ดูดิเนี่ยตึงไม่ตึงอ่ะโอ้โห my god ผมก็รู้นะว่าอยู่แคนผมได้ยังไงอะตึงขนาดนี้มาอยู่แคนผมอีกอะเอาจริงดูดูขั้นนะฮะโอ้โหเดี๋ยววันหลังผมเอาไอดีรองหัวหน้าแคนมารีวิวให้ดูดีกว่านะโคตรตึง ซี ซี ยู Master นะ Master ร้อยกว่าดาวแรงใหญ่ก็อยู่แกนเลยนะนี่คือไม่ได้ Master นะคืออยู่แรงแกนเลยนะแกนแกนหนึ่งนะครับ Grand Master หนึ่งนะครับแต้มแปดพันกว่านะครับอันนี้ก็อยู่ Grand เอ่อ Master นะครับไม่อยู่ Grand นะครับก็ร้อยหกดาวนะครับผมก็โปรโมทแคนไปในตัวเลยดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถามว่าตึงไหมสำหรับ ไอ ดี นี้โคตรจะตึงนะครับตึงสุดในแคนแล้วนะครับใครสนใจก็อย่าลืมนะครับใครสนใจก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ใต้คลิปนี้ครับผมเชิญไปแล้วก็เชิญเข้าแคนได้นะครับผมก็ไปคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็เดี๋ยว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 เออคือเนี่ยทุกคนผมอยากให้ทุกคนดูกิจกรรมนะใหม่ๆพวกนี้มากเลยนะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าชุดเนี่ยครับถ้าผมได้ผมมารีวิวให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะเคยบอกไว้แล้วนะแต่คลิปที่แล้วนะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจที่ดีให้ผมนะครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะผมบายสวัสดีครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ